ไล่ภูหลวง
สวัสดีค่ะไร่ภูหลวงนะคะ
ภูหลวงขอ
ทนายมาแล้ว
มาแล้วนะคะท่านทนายสมเกียรตินะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะกำลังเดินเข้ามา
พบกับช่อง
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ท่านทนาย
ของแม่ออฟนะคะ
ได้เดินได้
มาแล้วมาแล้ว
แท้เด้อมื้อนี้นะ
ทนายมาแล้ว
ใส่กางเกงขายาวบ่ได้ได้ มันนี่ชนระบบ
ของแท้
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
มาทางนี้ค่ะทนาย ไปทางโน้นนี่มาตรงนี้ได้
ได้ค่ะไปทางโน้นก็ได้ค่ะ
กลัวนะคะกลัว แม่
ได้แล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไม่พอดีผมเห็นมันทำอะไรกันก็เลยจอดดูที่ทำอะไรกันเนาะ
ไป
กระเป๋าเหรอ
ดู
ขายกระเป๋าค่ะท่านทนาย
มันเป็นกระเป๋าอะไรอะจากอะไรพลาสติกเหรอ
ผู้ใหญ่มีที่นั่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้องนั่ง
กระเป๋าจากชาวบ้าน
ที่นั่งลำบากอ่ะ
ขอเข้าน้ำนิดนึง
อ้าวเข้าห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ
ไม่ต้องตามมานะ
โอ้ค่ะค่ะไปเข้าห้องน้ำร้อยไร่เอาด้วยค่ะท่านทนาย
ชีตรงไหน
ไปเลยเข้าไปเลย
เอาเดี๋ยวแอบถ่ายกัน
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เสร็จเลยทนายนะเดี๋ยวยายเข้าไปเลย
ไปห้องน้ำร้อยไร่ เพราะว่าห้องน้ำเรายังไม่เสร็จ
ร้อยไร่
นี่ค่ะมาดูนะคะจะกิน
ไปห้องน้ำร้อยไร่แล้วค่ะ
ข้าวก่อนยังไม่ได้
8 นาที ตอนนี้ของ8 นาที
นี่เด้เก้าอี้เขาทนายหนังก็เท่าไหร่
เออนี่แหละ
อันนี้จะขายกระเป๋าช่วยแม่ผู้ใหญ่นะ
มานะคะกินหมูคอหมูย่าง
FC คนไหนต้องการนะ add ไลน์มาเบอร์แม่ผู้ใหญ่เนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่จะขายหรือไม่ขายวะเขาบอก
ไป
ชื่อ
ขายค่ะ
ขายแม่ผู้ใหญ่ไม่มีเน็ตแม่ผู้ใหญ่ก็ทำอย่างไม่เป็นเลย
เข้าไปกดไลค์กดแชร์ดูย้อนหลังให้คุณยายคนสวยด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
แม่ไม่มีเน็ตตอนนี้เหรอยายแอด
เน็ตไม่มีก็เลย
มีของยายมีของยายจำลองคนเดียวเนี่ย
งงๆอยู่นะคะ
ค่ะมาปั้นกินข้าว
มีของแม่จำลองอยู่คนเดียว
ไปหาทำ
เรื่องอะไร
โขกหน่อไม้
เรื่องเน็ตนะ
เรื่องเน็ตแม่ได้คนเดียวอ่ะ
ถ้างั้นหนูก็ขึ้นแล้ว
แล้วคนอะไรทำได้คนเดียว
ไม่รู้
มันไม่มีอ่ะ
คนมีบุญเว้ย
น่าจะใช่
อันนี้เราเขาเรียกว่าคนมีบุญค่ะ
โทรศัพท์
แล้วผู้ใหญ่วิวดีมากเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับ
นึกว่าคุณติ๋วขึ้นไลฟ์เลยออกไปหา
มันไม่ได้อ่ะ
ถึงอะไร
ฟ้าใส
ไล่ภูหลวงเลยนะคะ
เน็ตมันล่ม
กำลังใจให้ทุกคนนะคะ
บ้านไร่ภูหลวง
โรงแรมมามันตั้งเนี่ยมันมอง
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
อันนี้คือเทปูนจะทำอะไรไหม
ถ้าแป้งรำสวัสดีค่ะแป้งรำ
อ้าวเดาถูกอีก
เลยวันนี้
พอเห็นตรงนี้ก็เลยเดาถูกเลย
อ่ะท่านทนายมานอนอยู่เปนี่
ไม่นอนจะหักเลย
ไม่มานั่งอยู่นี่ นี่เชิญ
เก้าอี้ดีกว่ามีเก้าอี้ดีกว่า
นี่
เก้าอี้ดีกว่า
มันบ่แชบนั่งอยู่เปนี่นะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันหักนี่เชื่อผมดิ
โอ้ย
ไม่หักต้องผู้ใหญ่ก็ยัง
น้ำหนักตัวผมเยอะ
แม่พ่อผู้ใหญ่ยังนอนอยู่เนาะ
ได้ค่ะนั่งเลย
ไม่หักนะเชื่อนะ
เราเล่นนะเมื่อก่อนผม100 โลเลย
เท่าไหร่โลก็ขึ้นได้ค่ะ
ทนายนี่ก็ได้
เออได้เว้ยนั่งได้เว้ย
ได้
อย่าทิ้งน้ำหนักหมดใช้ได้เลย อุ้ยแต่วิวดีมากเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่
บ้าน
เนาะ
อันสวนยายเดินไปนู่นเนาะไกลๆ
โอ้ยิ่งดีเลยงั้นยิ่งดี
ติดภูเขาผู้ใด
ภาษาก็เรียกว่า safe house เลยนะต้องการหลบเมียนี่ อยู่บนภูเขาเมียตามไม่เจอ
เอา ถ้าไม่มีคนบอกเนาะ
ว่าไป
โอ้ทานข้าวเลยนะครับทานเลย อย่าห่วงนะ พอดีผมมีธุระนิดเดียว
ทนายทานยังคะ
เดี๋ยวจะไปกินตรงนู้น
มามามาค่ะ
นี่มีคอหมูย่างนะ
กินตรงนี้ละคอหมูย่างนี่
ไม่ผมไม่เอาพวกนี้แล้วไงลืมแล้วเหรอ
อ้วน โอ้ย
<laughs>
งาน
เพื่
กว่าจะได้หุ่นแบบนี้มานี่ต้อง
อนรักษาหุ่นเพื่อนวะ
ยากมาก
อดเปรี้ยวกินหวานนิดนึง นะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทานแป้งมากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
แม้เมื่อคืนนี่ทนายคะ คุณยายก็เข้าไปดูทนายว่าวเมื่อคืนนี่
อ๋อ
ค่อย
โดนแล้วแม่ง
ว้าว
ก็เห็นแล้ว
โดนแล้ว
ค่อยไปเบิ่ง
ไอ้นิวลิเธียมแม่งโดนแล้ว
เอ้า
คือเขา ดันไป ลงถึงแม้เขาอ้างว่าเป็นการคัดลอกมาจาก Facebook ของคนชื่อ วสุอะไรสักอย่างเนี่ย ขุยวสุขุยอะไรสักอย่างเนี่ย แต่เขาเอามาเผยแพร่ไง ความผิดคือตรงเนี้ยคือคุณไม่ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ก่อนที่จะเผยแพร่ไง คุณต้องรับผิดชอบนะครับถึงแม้เขาบอกเขาอ่านเนี่ย คุณคิดดูหน้าก็ไม่ลบอ่ะปกติเอาหน้าใครขึ้นแขวนเนี่ยมันต้องแบบพาดหน่อยแบบบังให้อย่าให้เห็นว่าเป็นใคร ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงแม้แต่นามสกุลเดิมเขาก็เอาไปขึ้น แล้วมีคำว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นการบรรยายให้เห็นว่าบุคคลคนนี้เป็นมิจฉาชีพ ปรากฏว่าคุณภูริพัฒน์ แกโทรหาผมตอนที่ผมไลฟ์เห็นไหม ผมไม่รู้เรื่องนะทนายและจริงๆเขาไม่เคยเป็นแอดมินในเพจผมนะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่มีไม่รู้จักเขาครับ
นั่นแหละอันทนายบอกว่าไม่เคยมีแอดมินคนนี้
ไม่มี ผมเคยซื้อปลาส้มเขาทีเดียวตอนนี้เขาไลฟ์ขายอยู่ในไอ้ลงใน Facebook ก็เลยสั่งเขามากินดู นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไปอ้างว่าเป็นแอดมินเพจทนายสมเกียรติที่แท้มิจฉาชีพเนี่ย คุณกำลังสื่อว่าไอ้คนที่มีหน้ารูปอยู่นั้นเป็นมิจฉาชีพหมิ่นประมาทเรียบร้อยแล้ว ต้องเต็มๆแล้วรู้สึกว่าจะมีอีกหลายเพจด้วยนะ เห็นบอกมีอีกหลายเพจด้วยนะที่โดนนะ แต่นี่ไม่รู้ว่าเห็นบอกว่าจะมีคนที่รู้จักผมสองคนเดี๋ยวขอให้ไม่เป็นไร ออกชื่อก็ได้ว่าไม่รู้พี่ธนันไปด่าเขาด้วยเปล่า พี่ธนันชีวสุดไปด่าเขาด้วยเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะขอเขาให้ไม่เป็นไร คือผมต้องเป็นพยานให้เขาหนึ่งปากเพราะว่ามันอ้างชื่อผม ใช่ไหมครับแค่เข้าไปลงว่าเป็นแอดมินเพจทนายแล้วทนายยืนยันว่าเขาไม่เคยเป็นแอดมินเพจผม ไอคนลงนี่เท็จแล้ว เท็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นตรงนี้ต้องระวังนะยายนะยายก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะทนายที่เตือนค่ะ
แล้วนี่เดี๋ยวนี้ก็คือมาฝังตัวกันตรงนี้เหรอหน้าหนาวหน้าสนุกแล้วตรงเนี้ย
ไม่วันนี้จะมาดูอันแม่ใหญ่
จะมาช่วยแม่ออฟขายกระเป๋า
ขายกระเป๋าค่ะวันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
นุ่งแป้งขนน้ำ
อันนี้เป็นของชาวบ้านเราทำเองเหรอ
ชาวบ้านค่ะ
ค่ะสินค้าโอท็อปของตำบลเรา
โอ้น่าจะส่งไปขายข้างล่างได้
ช่วยชาวบ้าน
น่าจะส่งไปขายข้างนอกได้นะ
เดี๋ยวยายขออนุญาตถามท่านทนาย เอาสบู่ไปใช้นั้นท่านทนายใช้หรือยังคะ
เอาตรงๆนะ
ยัง
ลืมไว้ในรถเมื่อคืนเข้าไป แต่เดี๋ยววันนี้จะใช้ นะ
กำลังจะมาถามว่าคือหน้าใสแท้สะด
สบู่ คือผมดมดูแล้วเนี่ย
หอม
ผมดูเหมือนกับมันจะมีเมือกเมือกคล้ายๆหอยทากเลย
ยายใช้อยู่ทุกวัน
มีเปล่าวะพี่มันผสมพวกไอ้เมือกเมือกเงี้ย
ยายใช้ทุกวัน
มันมีพวกมุกไอ้มุกดำของมาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ชื่อมันรู้สึกมันจะมีเหมือนกับเมือกเมือก
ชื่อวัสดะคือมาจากเกาหลี
อ๋อเหรอ พวกนี้มันจะมีพวกคอลลาเจนเยอะ มันจะทำให้หน้าชุ่มหน้านิ่มหน้านิ่มอ่ะหน้ามันจะนิ่มอ่ะ
แล้วเราเลือก เขาเลือกเอาอย่าง
ก็เลยแนะนำบ่าวต้นให้ใช้เยอะๆหน่อยบ่าวต้นหน้ามันหนา
เขารู้ตั้งนานแล้วแต่เขาบ่ใช้นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ตาอันชิดนะใช้ของยายตลอด
นะ สนุกดีออกมานั่งเงี้ยพวกคุณทำถูกแล้วที่มานั่งอยู่อย่างนี้ คุณรู้ไหมเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยคืออย่าไปวุ่นวายกับเขา
หายากเนาะ
จริง คือใช้ชีวิตอย่างเงี้ยดีแล้วครับ แม่งวุ่นวายเหลือเกินข้างล่างครับเมื่อกี้ที่ผมไปวัดมาไปประชาคมมาครับท่านผู้ใหญ่
วัดไหน
วัดป่าหนองแค่ไอ้ที่ผมไปเป็นไอ้ช่วยเขาอ่ะที่มีคนไปให้ข่าววัดว่าวัดไปทุจริต
ไปทาลิ ไป ทอดวัด
เจ้าว่าไปคัดค้านการสร้างเมรุประชุมเสร็จแล้วครับ
วัฒนายด้วยพี่ ถามวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอตอนท้ายปิดประชุมเสร็จมีพวกตัวป่วนบางคนพยายามจะทำให้เรื่องมันโมโหกัน
วันป่า
นะจบ
วัด วัดของที่คุณทนายวันที่เท่าไหร่คะ
กฐินนะครับนะซึ่งวันที่30ครับ
วัด
30 วัดป่าหนองแค่
วัด วัดป่าหนองแค่
เมื่อกี้ไปประชุมประชาคมมาแล้วครับจบ
สิบ
ชี้แจงต่อหน้าพี่น้องประชาชนไปเลย
30 วัดป่าหนองแค
วันชิป่เราก็ไปอยู่นู่นแล้ว
นะ ไปเถอะครับไม่มีอะไรคือ
โอ้ต้องไปค่ะท่านทนายเพราะว่าเก้า
นะ